เดี๋ยวพ่อตาพริกมา นั่นนั่นนั่น เอ้า ทำไมตื่นไวจังลูก ไปหน้าประตูแล้ว ช่องที่ผมเคยออก
สวัสดีค่ะ ทางเราช่องพังหางดีพายมิ่งมงคลนะคะ เรามีสินค้าของที่ระลึกมาให้สะสมกันนะคะ มีเสื้อมีหมอนรูปแบบลวดลายตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ทักเข้ามาทางเพจ Facebook พังหางดีแล้วก็ LINE ไอ ดี นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องพังหางดีนะคะ ดูมิ่งเขาหลับใต้ท้องแม่เขา ดูท่าเขานอนหลับ น่ารักไหมคะ <laughs> แม่ก็ยืนโยกอยู่ คำดูลูกตลอดเลย แม่หางดีคำดูลูกตลอดเลย หลับสบายไหมครับ นอนท่านี้นะหลับสบายไหมครับ มิ่ง ก็คงจะสลับสบายตามที่เขาถนัดนะคะ แม่ก็คำดู คำผมทำไมครับ ผมไม่ตื่นหรอกครับ ให้ผมนอนก่อน ผมง่วงครับ อย่าดิ้นสิคะลูก มิ่ง ค่อย แม่หางดี ลูกจะตื่นนะคะ ให้มิ่งเขานอนก่อนนะคะ ให้มิ่งเขานอนหลับก่อน เดี๋ยวพ่อตาพริกมา นั่นนั่นนั่น เอ้า ทำไมตื่นไวจังลูก แม่เขากวนผมนะครับ ผมเลยตื่นเลยค่ะ ผมนอนยังไม่นานนะครับ ประมาณสามสิบนาทีเลยค่ะ ผมนอนหลับ แม่ก็กวนผม ผมก็ตื่น จะนอนอีกไหมครับ นอนอีกไหมครับลูก จะนอนไหมครับ คำหานมแล้ว สงสัยคำหานม เล่นเหนื่อยแล้วก็ มานอน นอนก็ไม่นอนท่า นั่งนอนเลย อ๋อคำหานมแล้ว เออ ถูกแล้วลูก ถูกแล้ว เออ ถูกแล้ว กินนมก่อนนะครับ ดูท่าเขากินนม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอครับ ยังไม่อิ่มครับ แม่ก็ดิ้นดิ้น ดิ้นทำไมล่ะลูก ให้ผมดูดนมให้อิ่มก่อนครับแม่ นอนสักครู่หนึ่งก็ตื่นขึ้นมาก็ดูดนม แม่ก็ยืนหลับเหมือนกันนะคะ กลางคืนก็ยืนหลับ ดูตาเขา คงจะ ง่วงนอนมาก กลางคืนก็ไม่ได้ไม่นอนนะคะ ยืนหลับ เฝ้าลูกทั้งคืนมือ คำดูลูกตลอดเลย ให้ผมอิ่มก่อนครับแม่ แม่ครับ ให้ผมอิ่มก่อนครับ เดี๋ยวผมก็ดูดอิ่มแล้วครับ อีกข้างสิลูก มิ่ง อีกข้างเร็ว มาแล้ว ทำไมตื่นเร็วจังล่ะลูก ดู ไปหน้าประตูแล้ว ช่องที่ผมเคยออก วนเวียนวนเวียนเอา ไปไหนอีก จะไปไหนอีกครับ อืม นั่นนั่นนั่น เห็นอะไรสีเขียวๆลูก เห็นอะไร อ่า เสียงอะไรอ่ะ อืม ผมตกใจง่ายเหมือนกันนะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่ได้นะครับ ไปละ เดินไปละ เดินกวนหน้าดาง เอาเอา ไปไหนครับ ยังไม่สั่งนะ ยังงัวเงียงัวเงียอยู่เลยครับ ว่าจะแอบถ่ายให้ ดู ชัดๆ แม่ก็มากวนผม ผมเลยตื่น แม่ก็คันเหมือนกันนั่นแหละแม่ แม่คันเหมือนกัน อย่าว่าแต่ผมคันเลย แม่ก็ยังคันเหมือนกัน ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวได้กิน คุณพ่อตาพริกยังไปเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวมา ยุงก็เยอะ กลางวันแสกๆ ยุงก็เยอะเหมือนกัน คำดูลูก มองดูลูก เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวเอาให้กินนะคะ กินอ้อยนะคะ กินแล้วอ้อย หน้านี้อ้อยก็ไม่ใหญ่ ไม่โตนะ ไม่ยาว ลำใหญ่อยู่แต่ไม่ไม่ยาวไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวรอกินไปเรื่อยๆ ก็ประมาณเกี่ยวข้าว ก็จะสูงแล้ว อ้อย ก็จะได้กินไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหนึ่งก็เกิด ข้างหนึ่งก็ตัดไปแล้วก็พอ พออีก พอมันหมดก็ไปตัดอีก เริ่มต้นตัดอีกที่ตัดก่อน ไปเรื่อยๆ มิ่งครับ มิ่ง ทำอะไรลูก เออ ยังไม่ฟื้นเลย ยังไม่ ไหน ไหนดู ยังไม่หายง่วงนอนเหรอ ฮะ โอ้โหย อ๋อ ดูดูดู มาครับ ทำอะไรอ่ะ ดูดูตา เอางวงไปทำอะไร ทำตา มีขี้ดินนะครับ ดินถูกตานะอย่าเข้าตานะลูก เดี๋ยวแม่ปัดออกให้ อืมอืมอืม อืม เฉยๆบ้าง อยู่เฉยๆ นิ่ง นิ่งครับ นิ่ง มานี่ครับ มานี่ เออ มาเร็ว มาเร็ว อ่า มานี่ เอา มาจะออกไหมเนี่ย จะออกไหม มาเร็ว มาเร็วแม่จะเอาออกให้เร็วมา เอาไม้ออกให้เลย มา เที่ยวป่าไหมครับ อาบน้ำใหม่ๆ อืม ดำปีเลยด่ะหนัง <laughs> อ่า อ่า ถูไป โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วขาหนึ่ง เอา เอา ออกได้ไหม เอา ออกได้ไหมครับ ไปละ วิ่งจันละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่หางดี แล้วก็อย่าลืมช่องน้อยๆของมิ่งมงคลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ